หุบปากด้วย
สวัสดีนะทุกคน วันนี้ในคลิปนี้เราจะมาหา Brick Rod ซึ่งเป็นที่ตกปลาอันใหม่ใน Fisch นะทุกคน มันเป็น Secret Rod ซึ่งพอต้องทำ puzzle ถึงจะได้ Brick Rod ซึ่งตอนนี้ไม่มีใครรู้เหมือนกันว่าเอา Brick Rod ยังไงแต่ ตอนนี้ Aurora Borealis อะดูมีท้องฟ้าอยู่
ว่าใครๆก็เห็น
ซึ่งพอลองไปที่ Terrapin Island นะทุกคนมันมีบังเกอร์อยู่ที่นั่นพอขยายไปไหน ดูหน้า
ดูหน้าเหรอโอเค
หมายถึงดูข้างหน้าเรือ มันจะไปไหนโอ้เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปด้านหลังเบอร์
มันก็คือซ้ายล่ะ
ไม่เลี้ยวซ้ายคือเลี้ยวไปทางนั้นเลยแต่นี้พยายามจะเลี้ยวไปด้านหลังนะ โอเค
แอร์
ก็คือจำที่นี้ได้ป่ะมันที่มันมีที่ลับอะ
Don't take it serious
นี่ไงบังเกอร์
ไป
ซึ่งมันจะมี NPC คนหนึ่งที่พูดว่าจุดจุดจุด ซึ่งแปมนี่เห็นบังเกอร์ป่ะลองหาทางเปิดลองมี
เห็นละ
title อันหนึ่งอะ
basement
แปลช่วยกันหา NPC มันจะมี NPC คนหนึ่งที่พูดว่าจุดจุดจุด
ต้องคุยกับเขาเหรอว่าจุดจุดจุด
ตามหาทั่วทั้งเกาะเลย
อ่า
ตอนนี้ summer อยู่ คนนั้นบ้านลองไปคุยกับ NPC คนนี้บ้างมันได้
อ่า
ตอบเขา
เขา
has non-bite yet โอเค อันนี้คนละคน แค่คุยไปงั้น ลองขึ้นไปดู ลองขึ้นไปบนแบบเนินตรงเนี้ย
นอน
ขึ้นไปอ่ะ เดี๋ยวมันน่าจะมี NPC คนนึง อันนี้ไม่เฟกนะทุกคนพวกกูซังได้ลีก พวกกูซังได้ลีกมา เกี่ยวกับ Brick Rod ซึ่งมันก็น่าจะ stat ก็น่าจะดีนะ มันมี Infinite KG
รู้แล้ว แถวๆนี้ ไม่ใช่สองคนนี้อย่างแน่นอน
แม้เธอเจอ NPC แต่ puzzle ก็ยังมีเยอะ
ไม่ใช่คนนี้อย่างแน่นอน
ต้องมี title อันหนึ่งอ่ะพี่ title อะไรเหรอ เราไม่รู้แบบคนนี้ดิเราไม่ค่อยเห็นคนเนี้ย
ลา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 
Hey stranger เอ้ยลองคุยกับคนนี้ดิ คนนี้เขาอาจจะมีลี Good day stranger มีนายบอกเกี่ยวกับเกาะนี้ได้ไหม เกาะนี้มันเป็นเกาะพิเศษที่ water กดไปดิที่ water shallow นั้นแล้วก็ rock เต็มไปหมด แล้วนายหมายถึงปลาอะไร แล้วพวกหินพวกนี้นั้นเธอกดไปไหนแล้ววะอย่าพึ่ง
ไม่ได้โกรธ
แล้วก็
คำนั้นนั่นแหละเห็นไหม
not really empty นายอาศัยอยู่ที่นี่เหรอ ไม่ เราอาศัยอยู่บนเรือฮอมินดี้ เขาพูดเกี่ยวกับคนอาศัยอยู่บนเกาะ ไม่ใช่เขานะ เพราะเขาอาศัยอยู่บนเรือ แบบนี้มาแล้ว ก็คือมันมีใครที่ อาศัยอยู่ที่เกาะ เฮ้ยเราไปที่ ลับตรงนั้นไหมจำได้ป่ะตอนนั้นอะ
รับ ถ้ำมาแล้ว
เออที่ลับๆอะ
รับ
ลึกลับอะ เอาเรามาจะไปไหน
รู้ว่าถ้ำนี้เห็นไฟ
มาเร็วมาเร็ว
นะ
มันมีคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่เกาะนี้เราจำได้ว่าที่มันเหมือนเป็นแบบ มีถ้ำลึกลับอะไปแล้ว
ถ้ำลึกลับ
ไอ้ถ้ำมันนั้นหายไปไหนแล้วอะ
แล้ว
Expansion update ฉันหายถ้ำมันนั้นหน่อย นี่ไงเจอแล้ว
ปะ
ถ้ำมันเนี้ย
โอ้ลงไปด้านนี้ดิ
Hideout เอออีกด้านนึงอ่ะ ด้านเนี้ย ไปยังไงอ่ะ
สงสัยต้องทำอะไรนี่แหละ
มันได้ glitch ได้ปะ
เราคงลงมาด้านนี้ดิ
ด้านไหน
เฮ้ยเราคงลงไปตรงเนินก่อน เราคงลองข้ามไปอีกห้องนึงก่อนไปอีกฝั่งนึงก่อน
เฮ้ย
อ๋อนึกว่ามันตอบ
เราไปทางไหนดีอะ NPC เขาอาจจะอยู่ที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวนะมินดี้แอบดูก่อนเธอกดแบบขยายดิแอบดูไปทางซอกข้างหลังอะหยุด shift lock ก่อน ขยายหน้าจอดูไปตรงเดินออกมาดิ ถ้าไม่เห็นนะ เนี่ยนั่นอะดูในรูอะ มันมี NPC อยู่ข้างในไหมอะ
ไม่มี
ไม่มี รับรองมี title อะไรอะ
ตกแต่งหรือเปล่าไม่รู้
ต้องทำ quest อะไรปะเราต้องทำ Angler Quest เป็น100อันถึงจะได้ title เร็ว
ความลับดำมืด I'm too sharp. Oh my god.
นี่คืออันที่ใหญ่ที่สุดของเราดูดิ
เดี๋ยวนะ
ทำยังไงดีอะ เรามันมี Aurora Borealis เกิดขึ้นด้วยไม่อยากจะเปลืองหรือว่าตอนนี้ไม่ค่อยสนใจ Aurora มากกว่าเฮ้ยตรงนั้นน่ะ Bro เธอจะไปไหนตรงมาดิ
ฉันไม่ได้จะไปไหน ฉันไม่มีจุดเป้าหมาย
ตรงนั้นนะ Bro ก็เธอเดินมัวไปตรงนั้นน่ะดูดิบนเนินภูเขาว่าไปแล้ว
เห็นแล้วไง เนินภูเขา เนินคือตรงไง แบบเนี้ย
ขึ้นยังไง เฮ้ยอะไรอ่ะเลี้ยวหน้าจอไปดิ ขึ้นไปก่อน
เลี้ยวไหนล่ะเลี้ยวซ้ายขวาแล้ววะ
นั่นน่ะมันมีวงกลมอะไรเนี่ย
อะไรนี่
เนี่ยตรงเนี้ยเอ้ยตาเหรอ <laughs> มันเป็นเต่ายักษ์เหรอ
ไม่หรอก
มันคือตาเหรอ เราไปดูอีกด้านหนึ่งไหมว่ามีตาอีกข้างหรือเปล่า เฮ้ยหรือว่ามันมีกล่องอยู่ในนี้ใครมีอะไรอยู่ในกล่องขยะ
เอ้ยเราคง อย่าเพิ่ง
ไม่มี
โอ้ย มีตา
อ๋อเออเกาะนี้มันเป็น
พวกเราอยู่บนเต่ายักษ์เต่ายักษ์
เต่าเหรอ
นี่มันตาตาชัดๆเลยนี่มันก้อนหินแต่ว่ามันคือตา
สองด้านด้วย bro นี่มันเต่าแล้วนี่เฮ้ยหรือที่ lighthouse ลงไปกันไหม กลับไปที่เรือตรงนี้สปอนเรือตรงนั้นเลยปะตามมา มาเร็วมาเร็ว ที่ lighthouse ป่ะ เราขอลอง spawn เรือก่อน ทุกคนรีบๆเข้า Fisch แล้วก็ถ้าเกิดทุกคน เจอว่าแบบต้องทำอะไรเพื่อที่จะได้ break rod อย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์นะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดทุกคนมีทิปหรืออะไรให้ลองไปตรงไหน
ไปไหนนะคุณ
โอ้ยก็เราไม่รู้มี Sunken Treasure อยู่ใกล้ๆ Marsh Grove
ไม่รู้มีก้อนหินมีใครหน้าบัง
ตรงเนี้ยมันนี้มาแล้ว
เอาทำไมจะจอดตรงเนี้ย
มาดิ ตรงนั้นนะมีแสงดูดิ
Lighthouse Light out.
ดูทางเข้าของ lighthouse นี้มันอยู่ไหนอะโดนหินบัง โอ้โห the big rocks ขึ้นไปดิขึ้นไปมีอะไรอยู่ในนี้ไหมมืดๆอะขยายเข้าไปดิ
ไม่มี
ไม่มี
ก็แค่ light ที่มันติดอยู่
ต้องไปสำรวจตรงหินแถวๆนี้ไหมอะ ไปกดกระโดดขึ้นมา ลองกดปุ่มนี้ดีข้างบน return to therapy นะกดไว้ดิ เออไม่เคยกดเลยอะ เติมเหรอ อ๋อ ทำอะไร นี่มาแล้วมันได้มา
อะไรอ่ะ
ตามมา
ก็นี่ไงเทอราพีน
มินดี้ขึ้นมาบนเรือแล้ว
ก็เดอะ เธอกระโดดน้ำอยู่ฉันเร็วกว่าอีกแล้วล่ะ ก็แบบ
มันมีหินอยู่แถวๆนี้ต้องไปสำรวจหรือเปล่า มีหินอยู่ก้อนหนึ่ง เธอไม่ขยับนะจะไปตรงหินเลยอะเธอดูไปไหน ดูตรง
ก้อนหนึ่งอะไรมันไม่ใช่ก้อนหนึ่งมันคือก้อนแบบ
หิน รู้แต่ดูไปที่หินมันอาจจะมีความลับอะไรก็ได้
ต้องดูเห็นใช่ไหมโอเค
ใช่ไง ดูหินตรงนี้ด้วย
ดูทุกที่นะ ดูเสียงยักยักกัน
มันมีอะไรไหม เนี่ยหินเนี่ย
เฮ้ยนี่ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนไปตรงนั้นก่อน เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรมันก็แค่สาย มันก็แค่
ไม่แต่คน NPC คนนั้นลองไปคุยกับเขากัน <coughs> เขาอยู่ใกล้ๆไอ้บังเกอร์เทอราพินด้วย
ไปแล้วไปแล้วไป
คุยได้ปะคุยไม่ได้ ถ้าเกิดอยู่ดีเขาพูดจุดๆๆอะ NPC คนนี้เราจะดูทรายทำไม
ว้าวหนึ่งนะเขาไม่พูดอะไรเลย ให้ฉันกดเลย
มาเร็วไม่ถ้าเกิดอยู่ดีเขาพูดจุดๆๆอะ
ผีหลอกวิญญาณหลอก นะ
นิ่มเนี่ย ต้องดูตรงหินขยับหน้าจอไปตรงหิน แล้วอย่าลืมนะ ที่เธอไม่เห็นสักอย่างเพราะเธอไม่ดูไปหน้าเรือ
งั้นฉันต้องดูหน้าเรือ
เธอแค่ขยายไปที่หน้าตัวเองแล้วก็ไม่ดูที่อื่น ก็คือมันไม่มีอะไรอยู่บนเกาะพวกนี้เลยงั้นก็
เดี๋ยวอ๋อ
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนดูหน้ามันก่อน จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย